สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Monster Hunter Now นั่นเองนะครับเป็นเกมมือถือ Monster Hunter จากทางค่าย Capcom ลิขสิทธิ์แท้แน่นอนที่นะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการใน store ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รูปแบบการเล่นของเกมนี้นะครับจะมาในแนวเดียวกับ Pokemon Go เลยให้ท่านผู้ชมออกไปล่าในส่วนของตัว monster ที่อยู่บริเวณรอบๆ เราต้องเปิด จี พี เอส เล่นด้วยนั่นเองนะครับใครที่ชื่นชอบ Pokemon Go ไม่ควรพลาดเกมนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในเกมกันครับทีนี้เราเข้ามาอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกตัวเกมมันจะเหมือน Pokemon Go ใช่ไหมครับก็จะมีในส่วนของตัว monster อยู่บริเวณรอบๆนี้เลยนั่นเองนะครับนี่อันนี้เป็น ไอ ดี ที่ผมเล่นเซิร์ฟนอกมาก่อนหน้านี้นะก็ยังอยู่นะครับนะเราจะล่านะครับแล้วก็กดไปที่ตัว monster แบบนี้นะครับภาพกราฟิกมันก็จะเปลี่ยนไปนะนี่ครับเราก็สามารถทำการต่อสู้แบบนี้ได้คือมันสามารถกลิ้งหลบแบบนี้ได้นะคือภาพถือว่าใช้ได้เลยนะครับเนี่ย dash หลบแบบนี้ได้คือ monster แต่ตัวนะครับมันจะมีท่าโจมตีที่แบบแตกต่างกันไปเนาะแล้วเราก็ฟันแบบนี้การฟันก็เป็นการกด Tab หรือรูดหรืออะไรแบบนี้ก็สามารถใช้ได้แล้วนะถือว่าค่อนข้างดีนะ monster รอบๆเรานี่แบบมีอยู่ประมาณ สามสี่ ตัวเนาะแล้วดูดิโหไอ้ที่ผมอยู่เนี่ยโอ้โหเต็มเลยต้องออกไปข้างนอกนะครับเราจะจัดการให้ดูแค่บริเวณที่เราอยู่ใกล้ๆเท่านั้นนะผู้ชมนี่มานี่เดี๋ยวมันจะมีพวกมอนระดับบอสด้วยนะแต่ใกล้ๆนี่ก็เยอะพอสมควรเลยนะนะปึ๊บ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 นี่เรียบร้อยไปครับจบกันแบบ easy เลยนะเนี่ยพอมันเป็นแบบนี้แล้วเราก็จะแทบจะทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าที่เราเล่นอยู่นะตอนนี้เราจัดการ monster บริเวณรอบๆไปแล้วนะถ้าเราอยากจะได้ monster เพิ่มนะครับควรเดินออกไปด้านนอกหรือว่าโลกภายนอกนั่นเองนะครับซึ่งผมขี้เกียจเดินไปนะเราก็มาดูกันนะครับอ่ะเราออกล่าอะไรได้บ้างนี่ล่าตัวนี้แล้วกันนะครับนี่อันนี้จะเป็นระดับพวกแบบ mini boss ที่แบบเก่งขึ้นมาหน่อยนะครับดูดิคือหน้าตามันก็แบบฮาดีนะ เอช พี มันจะอ่าถึกกว่านะครับเห็นปะเวลาที่เราฟันอ่ะจะถึกกว่านะครับแต่ตอนนี้เราก็สามารถสู้ได้แบบน่าจะสบายๆมั้งเราหาจังหวะหลบดีๆนะครับมันสามารถปล่อยพิษได้ด้วยนะเห็นไหมปึ๊บโอ้โหโดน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 นี่นี่แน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 ่นี่นี่เรียบร้อยไปนะครับผมสบายสบายไป นี่ แล้วก็ได้เกรด B นะครับในการล่าเนาะใช้เวลาประมาณสามสิบกว่าวินะ เดี๋ยวดูก่อนว่าอ่ามันมีตัวอื่นให้ล่าอีกหรือเปล่านะครับมันจะเป็นตัวล่าของตัวภารกิจ quest นะครับ เพื่อทำการเลื่อน rank เนาะจาก rank สี่เป็น rank ห้านะครับอันนี้เราก็ได้พวก item ต่างๆเพิ่มเติมมา อ่ะ อาจจะไปเล่นต่อได้นะครับไปที่ตัว เอ็น พี ซี เนื้อเรื่องอ่ะ นี่ โอเคตอนนี้ เอช พี ลด มาตรงนี้นะครับ อันนี้เหมือนเขาน่าจะสอนจับมั้ง ให้เราเปิดในส่วนของตัว location นะครับหรือ จี พี เอส เนาะถ้าเรียกง่ายๆ นี่ โซโล่เลยนะครับนี่จะเป็นตัวต่อไปที่เราสู้นะ มา ถอยกันถอยกัน ถอยกัน ถอยกันดิ โอ้โห ลูกพี่ ยังไงยังไงยังไง โอ้โหโดนพิษ เดี๋ยว potion ก่อนไม่ใช้ potion ไม่ได้จริงๆยืนแลกแล้วก็ใช้ potion ด้วยก็ได้นะแต่เปลือง อือหือ กระโดดหลบออกมาไม่ทันอ่ะจริงๆมันมีการบล็อกด้วยนะ เนี่ยแบบเนี้ย เอาแล้วผมปล่อย <laughs> บล็อกเฉยเลยขอ potion อีกขวดได้ไหม โอเครู้สึกเปลือง potion เฉยเลยนะครับทั้งที่ตัวมอนไม่มีอะไรนะ เรียบร้อยไป สบายสบาย นี่จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ complete เป็นที่เรียบร้อยเลยระดับ C นะเพราะว่า เราทำคะแนนได้ไม่ค่อยดีนะ ก็ได้ของรางวัลมา ปึ๊บ แล้วทีเนี้ยนะครับเวลาที่แบบเราต่อสู้กับพวกบอสหรืออะไรแบบนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับบริเวณรอบๆอะครับมันก็จะมีพวกมอนเกิดใหม่หรืออะไรแบบนี้ด้วยนะถือว่าดีนะ เนี่ยก็เจอมอนเกิดใหม่ให้เราฟัน ชึบ สบายๆเลยนะ แต่ตัวนี้นะครับ บริเวณรอบๆก็เล่นได้ประมาณนึงนะแต่ถ้าให้ดีก็ออกไปข้างนอก นี่นี่ เก็บ item เก็บอะไร อย่างนี้นะครับเรียบร้อยแล้วอ่ะ อย่าลืมรับของนะครับแล้วก็รับ quest ตัวภารกิจด้วยนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับเราต้องออกไปโลกภายนอกใช่ไหม แต่เราไม่มี อ่าเขาเรียกอะไรเราขี้เกียจนะครับไม่ใช่เราไม่มีเราขี้เกียจนะเราก็จะอยู่แค่บริเวณตรงนี้นะครับแต่ทีนี้นะครับเรามาดูระบบอื่นๆที่น่าสนใจกันนะครับการเล่นเกมนี้นะครับยึดตัว point เป็นหลักนะครับ point quest นะหรือ quest นะครับตรงนี้นะ เออแล้วก็เดี๋ยวจะมี special ด้วยนะครับเราค่อยๆเล่นตามที่เขากำหนดนะว่าเขาให้เราทำอะไรบ้างนะครับตัวนี้ก็รอดูได้เลยนะแล้วก็ตัวละครเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับตัวละครเราสามารถทำการติดตั้งอาวุธนะครับแล้วก็อาวุธพวกนี้เราสามารถทำการเพิ่มความแข็งแกร่งของอาวุธก็คือการเพิ่มเลเวล นี่ครับ อัพเลเวล แบบนี้ เรียบร้อยนะครับ จากเกรดหนึ่งมันก็เป็นเกรดสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมประมาณนี้เลยนะครับ ที่เหลือก็จะเป็น เกรดต่างๆนะครับสาม สี่ ห้า หกนะค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับอ่ะกลับมา พวกชุดเนี่ยมันอัปเกรดได้เหมือนกันนะ ถ้าแตะดูนะครับว่ามีลูกศรชี้ขึ้นนะครับ เราก็สามารถเพิ่มเลเวลได้ มาใช้ตัว อ่าเขาเรียกอะไรเหล็กในการเพิ่มเลเวลนะครับณตอนนี้มันไม่สามารถเพิ่มได้แล้วเนาะพวกเหล็กพวกนี้ก็หาจากการทำภารกิจทำ quest ต่อสู้กับพวก monster หรือว่าเก็บของพวกนี้มันจะมีของอยู่นะครับเนี่ย เอามัน tap ได้เหรอมันไกลไป เนี่ยมันจะมีของอยู่นะครับ กดได้ไหมเนี่ยอยากจะกดอะแต่ทำอะไรไม่ได้ โอเค เนี่ยเราทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น stat ตัวละครโดยรวมเนาะมีไกด์นะครับที่เราต่อสู้ monster ผ่านมาเนาะตัวเล็กตัวใหญ่ อ่าแล้วก็อันนี้จะเป็นข่าวนะ อันนี้นะครับอืมมันเป็นแค่โลโก้อะไรบางอย่าง ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับตรงนี้เนาะเดี๋ยวทีนี้นะครับเรามาดูเมนูนี้เมนูนี้เราต้องออกไปเล่นข้างนอกนะครับ ผมไม่ได้ออกไปไหนนะครับอยู่กับที่เนาะมอนก็เกิดแล้วนะครับรอเวลาเนาะแล้วก็มี item นะครับที่เป็น potion ในการเพิ่ม เอช พี ต่างๆนะ แล้วก็ shop นะครับมาดูเนาะก็จะเป็นแบบใครที่แบบอยากจะ หา item ต่างๆนะครับ supply เนาะสามารถซื้อพวกนี้ได้นะครับพวกเหรียญพวกกล่องกาชามหาสนุกนะครับก็ลองดูกันได้เนาะตอนนี้ monster เกิดแล้วนะครับออกล่าเหมือนเดิม สาย chill ครับอยู่กับที่นะครับก็สามารถเล่นได้นะกราฟิกสวยอยู่ มอนเกิดก็จัดการนะครับ นี่สบายเห็นปะ เดี๋ยวมันก็มีเกิดอีกแล้วก็จัดการ นี่เรียบร้อยไปครับ แบบสบายๆอ่า น่าจะหมดแล้วแหละ เอาเป็นว่าใครที่สนใจเกมนี้ก็ลองดูกันได้เลยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ